สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ข้าน้อยทำเกาเหลา เกาเหลาเนื้อพี่น้องน้ำตก เฮ็ดเองแซ่บเองดอกว่าพี่น้อง <laughs> วันนี้แซ่บอยู่พี่น้อง คือแบบ เฮ็ดตามอารมณ์เนาะพี่น้อง อารมณ์เฮาแซ่บก็แซ่บ อารมณ์เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บพี่น้องมันขึ้นอยู่ตามอารมณ์ <laughs> มา กินข้าวพี่น้อง ย้อนยุคสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อย ขอเงินแม่ไปซื้อเกาเหลาขอเงินแม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว มักหลายเนี่ยกินกับข้าวพี่น้อง ซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงกินได้เบิดบ้าน สมัยข้าน้อยเป็นเด็กน้อย อืม มีคนเคยเป็นก็คือข้าน้อยบ่ <laughs> จะลงมาแล้วพี่น้องความรู้สึก <laughs> มากหลาย มากินน้ำซุปมัน แซ่บ สมัยถ้วยละอันสามบาทเนาะพี่น้อง แถวบ้านนอก สมัยถ้วยละสามบาท ในเมืองก็ห้าบาทหรือสิบบาทเนาะ คนน้อยเป็นคนบ้านนอก ก๋วยเตี๋ยวก็สามบาทโอ้ย ลอกปอรับจ้างลอกปอเก็บมักชั่วเนาะพี่น้อง สัวสิได้เงินสามบาทพี่น้องเฮ็ดงานเบิดมื้อสมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> อืม กินกับข้าวเหนียว มันได้รสชาติสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บหลาย เขาจ้ำเอาย่านน้ำมันเบิดมันน่ะ <laughs> อืม ว่าจะมีผักหยังก็ใส่ลงไปพี่น้อง มันบ่ได้กินคือบ้านเฮาเนาะมันบ่มีผักบุ้ง อืมอันนี้ก็ใส่แทนผักคะน้าเอา อืม แซ่บหลายพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ดอกผัก อืม คิดฮอดบ้านเนาะเนาะพี่น้อง เราได้กินหยังก็ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนไทยในต่างแดนพี่น้อง กินเพื่ออยู่ เพิ่นบ่ได้อยู่เพื่อกินได้พี่น้อง กินเพื่อมีอารมณ์ กินเพราะมีชีวิต กินเพราะได้มี ชีวิตสืบไปพี่น้อง อืม ไอ้บ่ได้เคยกับ ลองเบิ่งแล้วพี่น้อง แซ่บๆ อืม คนไทยเพิ่นก็กินข้าวเจ้าเนาะกับเกาเหลา ลูกอีสานก็กินเกาเหลากับข้าวเหนียวพี่น้อง <laughs> มันก็แซ่บอยู่ตัวล่ะมา มันก็เฮ็ดให้เศร้าคลายคิดฮอดบ้านเฮาแน่พี่น้อง กินอาหารฝรั่งมันก็บ่อยู่ท้องเนาะ มันก็บ่คือข้าวบ้านเฮา แซ่บพี่น้องมา เจียวนี่คืออยู่ดอกพี่น้อง อันว่าเจียวแซ่บบอกเลยมื้อเนี่ย บางมื้อก็เค็มเค็มพี่น้อง <laughs> มีมื้อนี้อารมณ์ดีพี่น้อง เฮ็ดน้ำซุปแซ่บ ย่องเอาเองดอกว่า ยอตัวเอง <laughs> คืออยู่ดอก มา ที่ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเนาะ <laughs> ยามพ่อกับแม่พาไปในเมืองแล้วมักห่อข้าวพายกองข้าวไป อืม ไปสั่งกินนั่นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก็ตั้งกองข้าวแล้วตั้งโป๊ะเลย <laughs> แม่ค้าก็มองหน้า <laughs> เฮ็ดมาเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ถามว่าอยากอายบ่บ่ <laughs> เพราะมันเป็นของชอบเนาะพี่น้องบ่อายเด้ค่ะน้อยบ่อาย เป็นคนบ่ขี้อาย คืออั่นนี่ซี่ล่ะ กินหยังก็คือกินไปพ่อกับแม่สอนว่า ขอให้เราได้สืบชีวิตไปมื้อๆเนาะ กินพอให้เราหายอยากพี่น้องนะ อืม บ่แล้วพี่น้องเอ้ย ส่งคือเลยพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะผู้ใดมัก บ่ซ้ำว่ามักหรอกยามหิวพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งแซ่บ ต้มน้ำซุปธรรมดานี่ละน้ำซุปแล้วเราก็เอาเลือดลงไป แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บโสตายพี่น้องนะ อืม โอ้แซ่บ สามบักใหญ่พี่น้อง กินเบิด <laughs> นี่แหละชีวิตคนต่างแดนเนาะพี่น้อง ไปอยู่ไสก็บ่คือคนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อันอยู่เป็นอยู่บ้านเฮาดีกว่า อืม อยากกินหยังก็ได้กิน ลูกพี่นี่อยากกินแก้วปลาร้าก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง มันหายากอืม เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเบิดแล้ว เดี๋ยวจะน้ำนิดนึง <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้กดติดตาม กด กระดิ่งให้ข้าน้อยนำเนเด้อผู้ใดมักพี่น้องเอ้ย แล้วก็ สิเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องว่าสิเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น ตอนนี้มันก็กำลังสิเข้าหน้าร้อน สิเข้าหน้าร้อนแดดกำลังออกพี่น้องข้าน้อยก็กำลังสิเอาต้นไม้ไปไว้นอกบ้าน ก็รดน้ำต้นไม้ข้าน้อยมักต้นไม้ นั่นละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกันไหมมีหยังก็ เขียนมาเล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าน้อยก็ ยินดีที่ตอบรับถ้าได้สิตอบช้าก็ขอโทษเด้อพี่น้องข้าน้อยเฮ็ดงาน ก็สิได้มาเล่น YouTube แต่ละมื้อแต่ละเว้น <laughs> เวลาบ่ค่อยมีพี่น้องข้าน้อยเฮ็ดงาน เวลาที่ว่างๆค่อยได้เฮ็ด YouTube เล่นกันเนาะอันนี้เวลาว่างข้าน้อยมาเฮ็ด YouTube ส่วนมากก็สิเฮ็ดงานพี่น้อง อืมตามมาลุ่มข้าน้อยล่ะพี่น้องเด้ เอาว่าใครผู้ท่านที่มาเบิงมาส้มหรือบ่ได้ส้มผู้ติดตามก็ให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพแข็งแรงเบิ่งกันแลกกันพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนำช่อง Thai Lifestyle Sweden เนาะพี่น้องเนาะคนไทยในต่างแดนพี่น้องเบิ่งเอา เฮ็ดอีหยังอยากหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองพี่น้องแซ่บบ่แซ่บเฮาก็เฮ็ดกินเอง คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละท่าน กราบสวัสดีจ้า